สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆสมาชิกช่อง Ton Stock นะครับวันนี้วันที่ 15 มีนาคม คลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามจากสมาชิก VIP ซึ่งตามกฎกติกาก็คือสมาชิก VIP ถามถึงมาปุ๊บต้องตอบก่อนนะครับส่วนท่านไหนที่ขอเข้ามาก็ จะเป็นคิวถัดไปนะครับ ถามถึง AJ เรามาดูกันว่าหุ้นตัวนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับพื้นฐานจากงบแล้วก็กราฟเทคนิค AJ บริษัท AJ Plus จำกัดมหาชนล่าสุด 17 บาทเราก็ไปเกาะติดไปเรื่อยๆนะครับดูข้อมูลในเว็บไซต์นี่แหละครับเราไม่ต้องไปดูในใกล้ค่อยๆดูไปก็ เจอผลดำเนินงานนะครับประจำปี แล้วก็กดเข้าไปดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็กำไรจริงๆก็ลดลงนะ ปีนี้ปี 64 ก็ได้ 0.97 ไม่ถึง 1 บาทก็ถือว่าลดลงนะครับตาม ภาวะเศรษฐกิจช่วงนี้นะครับหุ้นหลายตัวก็กำไรลดนะครับ ทีนี้เราก็มาดูภาพรวม เรโชต่างๆครับ PE ตอนนี้ก็ 17 เท่า ผลตอบแทนก็ 3.7% ก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ Price per book ก็กำลังดีนะครับไม่มากไม่น้อยเหมือนกัน แล้วก็ราคาตลาด Market Cap นะครับ 7,600 อยู่ในหมวดธุรกิจบรรจุภัณฑ์นะครับ ถ้าดูภาพรวมตรงนี้ก็ถือว่า ไม่ถูก นะครับแล้วก็ไม่แพง นะครับ แต่ก็สำหรับผมมองว่าปันผลอาจจะนะครับต่ำไปสักหน่อยถ้าสัก 4-5% น่าจะดีกว่านะครับ สำหรับหุ้นตัวเล็กๆนะ หุ้นตัวเล็กๆเราก็ สัก 4-5% นะครับ ส่วนหุ้นตัวใหญ่หุ้นบลูชิพนะครับหุ้นในเซ็ต50อย่างเนี้ยเราอาจจะตั้งไว้ที่ 3% อย่างเนี้ยนะครับ ทีนี้ธุรกิจ นะครับ AJ ตัวนี้ครับเขาทำอะไรเราก็มาดูกันนะครับ ก็เริ่มมาจาก ดูเว็บไซต์นะครับดูเว็บไซต์เขาว่าธุรกิจเขามีอะไรก็ มีสินค้านะครับ ก็จะมี เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์นะครับ ฟิล์มต่างๆครับ นี่คือ บรรจุภัณฑ์นะครับของ AJ Plus ถ้ามองในโมเดลธุรกิจ ผมก็มองว่ามันน่าสนใจนะอันนี้ถุงขนมนะครับ นี่คือลักษณะของแพคเกจจิ้ง นะครับก็ถือว่าน่าสนใจธุรกิจน่าสนใจ จากนั้นเรามาดูว่าธุรกิจนี้กำไรดีไหมนะครับก็มาดูเปอร์เซ็นต์ นะครับดูเปอร์เซ็นต์กำไรสุทธิ ถือว่า คู่แข่งเยอะนะครับ มันทำให้กำไรค่อนข้างที่จะบางเฉียบ นะครับ ไม่ถึง 1% แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเป็น 7% นะครับแล้วก็ปี 64 ปีล่าสุด ก็อยู่ที่ 4% นะครับ 4% เพราะฉะนั้น ผมมองว่ามันก็ ค่อยๆดีขึ้นนะถ้ามองจากงบนะครับกำไรดีขึ้น รายได้ เองเขาก็ ทรงๆนะครับรายได้เขาทรงๆอยู่ใน 7,000 6,000 9,000 นะครับ กำไรต่อหุ้น กระโดดนะครับ จาก5ตังก็เป็น59ตัง บาทกว่าแล้วก็ไม่ถึงบาทนะครับ ถ้าเราประเมินนะครับดูภาพรวมแล้วผมมองว่า พื้นฐานน่าจะแถวๆสัก10บาทนะครับ คูณด้วย PE 10 เท่าคือ9.70 บาท นี่คือราคาที่เราประเมิน พอเราได้9.70 บาททีนี้ราคา17บาทก็ถือว่าค่อนข้างสูง นะครับเทียบกับที่เราประเมินไว้นะครับ แต่ถ้าเราดู Market Cap 7,000 นะครับสินทรัพย์ 10,000 ถ้าดูมิตินี้เราพบว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้แพงนะครับ เอาเป็นว่านะครับ ถ้าเราพอใจปันผลนะ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ก็ ผมมองว่าถ้าเราพอใจปันผลที่ 3.7 แล้วก็ทยอยซื้อได้นะครับ หรือถ้ามันลดราคาลงมาและปันผลจะมากขึ้นนะครับมันก็จะดูดีนะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมว่านะครับถ้าจะให้ คุ้มหรือถูกจริงๆก็แถวๆ10บาทนะครับเป็นพื้นฐานของหุ้นตัวนี้ ถ้าได้10บาทนี้ก็จะยิ่งดีนะครับปันผลเราจะได้มากขึ้นนะครับ มูลค่าทางบัญชีเองก็10บาท ทีนี้ผมก็ไปดูมิติ ต่อไปนะครับก็คือดูเรื่องของ Free Float นะครับ รายย่อยถืออยู่ 39% ก็โอเคนะครับไม่ได้มากมายอะไร ก็ถือว่ากำลังดีนะครับถ้าเกิน50เนี่ยอาจจะ ดูไม่ดีนะครับ แล้วก็มีเจ้ามือมีเจ้าของนะครับถือหุ้นใหญ่อยู่ 24% นะครับกับ 10% อันดับ2คุณกิติพัฒน์แล้วก็คุณกิติพัฒน์ก็เป็นรองประธานกรรมการก็ถือว่า มีอำนาจในบริษัทนะครับบริหารกิจการก็ถือว่าเป็นเจ้าของเป็นเจ้ามือนะครับ แล้วก็ธุรกิจผลิตแผ่นฟิล์มนะครับ BOPP ต่างๆพวกนี้นะครับบางครั้งเราอาจจะไม่รู้จักนะ เราไม่ได้อยู่ใน ธุรกิจบรรจุภัณฑ์นะครับแต่ให้รู้ว่ามันเป็นบรรจุภัณฑ์นะครับ มีทั้งชนิดอ่อนนะครับซองบรรจุอาหารสิ่งของเป็นต้น นะครับถ้าเรามองอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ โมเดลธุรกิจที่โอเคนะครับตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะ แต่ว่ากำไรมันอาจจะคู่แข่งเยอะนะครับ มันก็เลยทำให้ไม่ถึง 10% นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าลงมาเราก็เก็บสะสมได้นะครับหุ้นตัวนี้ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรครับกำไรก็ดูดีนะ 2,100 2,300 เพิ่มมาเป็น 2,700 นะครับเพิ่มต่อเนื่องนะ กำไรเพิ่ม แล้วก็ สินทรัพย์หมุนเวียน 2,600 หนี้สินหมุนเวียน 3,700 อาจจะมีปัญหาเรื่องสภาพคล่องนิดหน่อยนะครับแต่เขาก็เบิกเงินมาเติมมาชดเชยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังพอไปได้นะครับยังมีกำไรสะสม รายได้จาก การดำเนินงานธุรกิจก็ยังคงเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ต้นทุนเองก็เพิ่มตามนะ เพราะฉะนั้นก็ หักโน่นหักนี่แล้วก็ยังถือว่า กำไรอยู่นะครับก็ถือว่ายังโอเคอยู่ พื้นฐาน10 บาทจากงบนะครับนี่คือถ้าผมประเมินนะครับผมจะให้10 บาท ทีนี้ถ้าเรามาดูจากกราฟบ้างครับ เมื่อกี้พื้นฐานแล้วนะครับผมมองว่าแถวๆ10 บาทเป็นจุดที่น่าสนใจ ทีนี้ถ้ามองจากกราฟแล้ว indicator นะครับ เป็นขาลงครับเป็นขาลง พอเป็นขาลงปั๊บ เราก็จะหาแนวรับนะครับ แนวรับผมให้แถวๆนี้ครับ14 บาท นะครับ14 15 บาทเส้นสีเขียว นะครับ15 บาทเป็นแนวรับที่1แนวรับที่2ก็เส้นสีม่วงตรงนี้ครับ12 บาท นะครับ12 บาทเป็นแนวรับถัดไป นะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะแบ่งไม้ซื้อ14 12แล้วก็เผื่อใจไว้นะครับแถวๆ10 บาทลงมานะครับ ก็คือเป็นจุดที่ พื้นฐานทางงบนะครับก็แถวๆ10 บาทตรงนี้ นะครับซึ่งฐานก็ค่อนข้างแน่นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ถือทุนต่ำกว่า10 บาทผมมองว่าถือยาวได้เลยนะครับ ถือยาวได้เลยแล้วก็ปันผลก็โอเค นะครับแต่ถ้าใครถือเกินกว่า10นะครับอาจจะเจอผันผวนของราคาบ้างก็ นะครับ ขึ้นไปเราไม่ตามลงมาแล้วก็เก็บก็ได้นะครับหุ้นตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่ รายได้กำไรสม่ำเสมอนะครับแต่ก็มีอาจจะกระโดดบ้างนะครับ แต่โดยเทรนแล้วนะครับมันก็ดูดีขึ้นนะครับก็คือ จากกำไรบางเฉียบก็ค่อยๆกระเตื้องขึ้นมานะครับ แล้วก็หนี้สินกับทุนก็ ถือว่าโอเค นะครับไม่ได้มากมายอะไร เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ก็ ถ้าเป็นผมพิจารณาแถวแนวนี้ดีกว่าครับ12 บาทลงมานะครับ ถ้าเอาทั้งพื้นฐานและกราฟมาผสมรวมกันในสมองเราแล้วก็เคาะออกมานะครับผมมองว่าอาจจะรอตั้งรับแถวๆ12 13 บาทนะครับหรือไม่ก็14 บาทแถวนี้นะครับ โอเคครับนี่ก็คือความคิดเห็นนะครับของหุ้น AJ ขอทุกท่านใช้วิจารณญาณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ